คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะอ่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมเพื่อนรักนะทุกคนสาวถ้ำของเรานั่นเองอ่ะเหมือนเดิมนะทุกคนก็มากันในช่วงเวลาแจ็คพ็อตไทม์นะคะอ่ะรอบนี้หมกเป็นคนแจ้งเข้าไปเองเนาะรอบเที่ยงเนาะรอบนี้ก็จะมีแค่ พี จี นะสี่เกมค่ายเดียวก็เหมือนเดิมนะคะทุกคนทุกๆครั้งเนาะที่พูดไปก็คือกลุ่มแจ็คพ็อตไทม์นะคะก็จะเป็นกลุ่มที่จะไว้แจ้งเกมที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะในเวลานั้นๆนะคะแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนของแบบนี้มันก็ไม่ได้มีเสียเนาะอ่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะหมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลยนะอ่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคนไป let's go อ่ะมาค่ะทุกคนทุนสองร้อยบาทรอบนี้ขอเบ็ดแปดแล้วกันนะลูกรักเบ็ดแปดลูกรักเหมือนเดิมเมื่อกี้ก็เห็นนะว่ามีคนแตกสาวถ้ำมาด้วยนะสองทะเอ้ยสุยสองพันเจมาสวยไอ้เขียวต่อเลยอืมได้เอว่ะอือหือไอ้เขียวต่อนี่สวยเลยนะเนี่ยมาเพื่อนมามามาเออมันต้องงั้นดิวะมันต้องงั้นดิวะมาเร็วมาเร็วแต่จะจ่ายหรือเปล่าแต่ก็ยังถือว่าไม่ขาดทุนนะทุกคนถือว่ามาเร็วอยู่อืมได้อยู่ร้อยเก้าสิบโอ้โหโอ้โหเหลือสองหมุน โอ้โห ดอกสุดท้ายเพื่อน โอ้โห ว้าว ได้สองร้อยแปดสิบอ่ะสองร้อยเจ็ดสิบด้วยนะ อ่ะ ก็ยังดีแหละ ยังถือว่าไม่ขาดทุนแล้วกันนะ เพราะว่ามันก็ขึ้นมาห้าร้อย เจ เค อื้อหือ เค ไปลงช่องแรกเฉยเลย อืม เบ็ดสิบโคตรเกลือ ไปเบ็ดยี่สิบดีกว่า ลองดูนะทุกคน เบ็ดยี่สิบ เจ เอ อื้อหือ อื้อหือ ยังได้เคอยู่ เสียวๆเหมือนกันนะทุกคน เพราะเบ็ดยี่สิบคือแบบหายไปถุยหายไวมากอะ เหลือสามร้อย มา ขอละ ลงสักที มาแล้วนะทุกคน อ่ะ ฟรีเบ็ดยี่สิบ จ่ายด้วยนะ กูขอร้อง เฮ้ย ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไอ้เจ้าเอช่องแรกเฮ้ย โอ้โห ทุกคน หกพัน โอ้โห ไอ้น้ำเงินเต็มแผง บ้าไปแล้ว โคตรโหดเลย ดอกเดียวเลยนะทุกคน แล้วก็หลังจากนี้ก็ยังไม่แตกอีกเลย สวย สี่ร้อยแปดสิบ อีกสี่สิบไปเพื่อนไป เจ็ดพันไป อื้อหือ สิบ สวยงาม ห้าร้อยสี่บาทดอกสุดท้าย เจ็ดพันไปดิ โอ้โห ทุกคนเฮียโคตรอึ้ง ก็คือแบบดอกเดียวเลยทุกคน ไอ้น้ำเงินน่ะคือมันจะได้แบบยากมากเลยทุกคน นานๆทีจะได้นะ แบบตัวใหญ่ๆ แล้วก็เต็มแผงแบบเนี้ย อ่ะ ทุกคนถือว่าโชคดีแล้วกันนะ โชคดีไปแล้วกันนะ ก็คือขึ้นเบ็ดยี่สิบก็แตกมาเลยนะ เจ็ดพันก็พอนะทุกคน ไม่พอก็บ้าแล้วนะ อ่ะ ทุนสองร้อย อ่ะ พอดีกว่านะทุกคน สำหรับคลิปนี้หมกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบนะคะ หมกก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย